อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับนั้นถือเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งค่ะที่ภาครัฐกำลังเร่งส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถให้แข่งขันได้ในตลาดโลกเพื่อจะยกระดับให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางแห่งแฟชั่นโลกในอนาคตค่ะอุตสาหกรรมนี้ถือว่ามีบทบาทและมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมากนะคะถ้าเราไปดูมูลค่าการส่งออกโดยรวมจะพบว่าอัญมณีและเครื่องประดับของไทยเนี่ยแหละค่ะส่งออกเป็นอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมทั้งหมดและวันนี้เราก็จะได้ฟังทัศนะจากผู้ที่คร่ำวอดและถือเป็นเฟืองสำคัญของอุตสาหกรรมนี้ค่ะ
อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของไทยนะคะมีศักยภาพมาโดยตลอดนะคะ เราเคยส่งออกเนี่ยเป็น1 ใน 10ของประเทศนะคะก็คือโดยรวมแล้วก็อยู่ในอันดับ 9 ปีนี้นะคะแต่เมื่อปีก่อนเนี่ยก็อยู่ประมาณอันดับ 3 นะคะศักยภาพที่สำคัญก็คือเรามีฝีมือแรงงานที่เป็นเลิศนะคะฝีมือเนี่ยเป็นเลิศมากจริงๆผลิตออกมาได้สวยงามมากนอกนั้นก็คือศักยภาพในการปรับปรุงคุณภาพพลอยปรับปรุงคุณภาพอัญมณีค่ะซึ่งไม่มีชาติใดที่เก่งเหมือนเรานะคะ จุดแข็งนะคะที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็คือเราปรับปรุงคุณภาพพลอยเก่งนะคะและมีฝีมือที่ดีสำหรับจุดอ่อนนั้นนะคะก็คือเราขณะนี้วัตถุดิบในประเทศของเราแทบจะร่อยหรอแล้วก็คือไม่มีเราต้องหาวัตถุดิบเนี่ยจากต่างประเทศซึ่งผู้ประกอบการของเราก็ไปไกลๆถึงแอฟริกาถึงที่ไหนนะคะแต่ขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะเป็นอาเซียนด้วยกัน เราก็พบว่าศักยภาพของเพื่อนบ้านของเรานะที่อยู่โดยรอบเนี่ยก็คือ กัมพูชาพม่าเวียดนามแล้วก็ลาวเนี่ยนะคะโชคดีเหลือเกินก็คือเป็นประเทศที่มีศักยภาพทั้ง ทั้งพลอยสีแล้วก็โลหะมีค่าค่ะ จุดอ่อนของเราอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแรงงานนะคะหมายถึงว่าจำนวนคนหรือจำนวนแรงงานเนี่ยยังไม่เพียงพอแล้วก็โดย ทั่วไปในขณะนี้คือตลาดแรงงานเนี่ยก็มีการแย่งชิงคนที่ปฏิบัติงานในอุตสาหกรรมอัญมณีเนี่ยไปสู่ตลาดในรูปแบบอื่นนะคะแล้วก็คนในอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการถ่ายเทไปเนื่องจากค่าจ้างแรงงานเนี่ยให้สูงขึ้น ส่วนอีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าจ้างแรงงานที่บอกว่าสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนั้นแล้วก็คือประเทศไทยแต่เดิมเนี่ยก็จะเป็นฐานการรับจ้างผลิตซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้เราเข้มแข็งเนี่ยเราควรจะเป็นประเทศที่มีรูปแบบเป็นของตัวเองนะคะหรือมีดีไซน์เป็นของตัวเองแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยถ้าเราพัฒนาถึงในขั้นนี้ได้เนี่ยนะคะก็จะเพิ่มให้เรามีจุดแข็งแต่ขณะนี้ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ นอกจากนั้นแล้วก็คือการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอยากจะให้มีการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะโอกาสเมื่อเราก้าวเข้าสู่ AEC เนี่ยก็คือในเรื่องวัตถุดิบจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่ยังเป็นคล้ายๆน้องใหม่นะคะถ้าหากว่าเราเนี่ย ไปใช้ฐานการผลิตเนี่ยอยู่ในประเทศเหล่านี้แล้วก็ใช้วัตถุดิบเนี่ย จากประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีการแชร์ในเรื่องของแหล่งกำเนิดสินค้านะคะที่ยังอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาผลก็คือเนี่ยเราจะได้มีสิทธิทางภาษีในเรื่อง GSP เนี่ย ที่ได้ให้ความร่วมมือกับประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะซึ่ง บริษัทหรือผู้ประกอบการเนี่ยที่จะไปลงทุนในประเทศอย่างนี้ก็แนะนำว่าควรจะเป็น บริษัทใหญ่ๆนะคะซึ่งก็จะทำอะไรได้ครบวงจรมากกว่านะคะ ส่วนสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหานะคะก็คือ เราอาจจะมีคู่ค้านะคะที่เขาอาจจะเข้าไปลงทุนหรือไปทำอะไรในประเทศเหล่านี้ด้วยเช่นกัน นะคะ ในละแวก AEC นะคะก็จะมีสิงคโปร์มาเลนะคะอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็จะเป็นคู่ค้านะคะคู่ค้าสิงคโปร์เนี่ยนอกจากจะเป็นคู่ค้าแล้วเนี่ย ท่านก็ยังทำการตลาดเก่งนะคะท่านก็เป็นคู่แข่งไปในเชิงด้วยแต่อย่างไรก็ตามท่านก็มาซื้อสินค้าจากเราเนี่ยไปขายอีกที นะคะส่วน ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย จริงๆแล้วก็จะเป็นประเทศที่มีส่วนเอื้อประโยชน์ กับเรามากกว่า สิทธิประโยชน์อันแรกก็คือการไปร่วมมือในประเทศที่กำลังพัฒนาที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะส่วนสิทธิประโยชน์เนี่ยระหว่างกันเนี่ยขณะนี้ตั้งแต่ปี 2010 นะคะ ทางบรูไนสิงคโปร์มาเลประเทศเหล่านี้ของเราเนี่ยมีภาษีระหว่างกันเป็นศูนย์แล้วนะคะซึ่ง ยังขาดประเทศ CLMV นะคะประเทศทั้ง 4 เพื่อนบ้านของเราเนี่ยซึ่งก็จะมีการ เข้าไปถึงจุดที่ภาษีระหว่างกันเป็นศูนย์เนี่ยก็ในปี 2558 นะคะ จุดหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่าเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะคะในเรื่องของอาชีพปกติแล้วอาชีพเจียระไนเพชรพลอยอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยปกติเราเป็นอาชีพเฉพาะที่สงวนไว้สำหรับคนไทยนะคะรวมถึงเครื่องประดับทองเงินและนาคต่างๆด้วยซึ่งอันนี้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาในปี 2548 แต่ว่าในขณะที่เรากำลังจะก้าวสู่อาเซียนในปี 2558 นี้นะคะก็ เราควรจะมีการพูดคุยกันในระหว่างประเทศสมาชิกนะคะหรือโดยเฉพาะในประเทศไทยกันเองเนี่ยว่า พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เนี่ยเราควรมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อประโยชน์กับประเทศไทยเองนะคะในเรื่องของแรงงาน หลายเรื่องเลยนะคะซึ่งก็คือโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ยฉันขอเรียนว่าเราเหมือนเป็นตัวแทนกึ่งภาครัฐกึ่งภาคเอกชนนะคะที่มาช่วยท่านในครั้งนี้เนี่ยก็คือว่าเรา มีความ จำเป็นนะคะที่จะต้องมีบุคลากร ที่มีคุณภาพนะคะเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ให้มากที่สุดนะคะรวมถึงทางด้านการออกแบบนะคะการผลิตเครื่องประดับอัญมณีและการตลาดซึ่งในขณะนี้สถาบันอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยหรือ GIT เนี่ยก็ได้มี คอร์สนะคะการเรียนรู้สำหรับคนหนุ่มสาวของประเทศเนี่ยทางด้านการทำธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับสำหรับตลาด AEC ซึ่งเรากำลังเริ่มเป็นรุ่นที่2แล้วนะคะซึ่งก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจธุรกิจทางด้านนี้เนี่ยเข้ามาร่วมอบรมนะคะเพื่อที่จะนำ คุณวุฒิเนี่ยนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยนำมาช่วยในการค้าขายอัญมณีและเครื่องประดับของประเทศด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือต่อไปจะมีกฎ ระเบียบต่างๆที่เป็นมาตรฐานสากลมากขึ้นดังนั้นน่ะ GIT เนี่ยก็เป็นองค์กรที่เตรียมนะคะมาตรฐานต่างๆไว้สำหรับอุตสาหกรรมรวมถึงมาตรฐาน เครื่องประดับ โลหะมีค่าเช่นทองคำนะคะการทำฮอลมาร์กต่างๆซึ่งเราคิดว่าน่าจะมองไว้น่าจะเตรียมไว้เลยรวมถึงมาตรฐานในการออกใบรับรองคุณภาพอัญมณีหรือเขาเรียกว่าการ ออกใบ certificate นะคะ ทั้งหมดเนี้ยอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องให้เกิดสิ่งหนึ่งในสังคมก็คือ ผู้ซื้อมีความมั่นใจนะคะเราก็เลยมีโครงการอันหนึ่งขึ้นมาก็คือ Buy with Confidence ซึ่งร้านค้าต่างๆที่เห็นว่ามีมาตรฐานแล้วนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อผู้ซื้อนะคะผู้บริโภคก็ ควรจะมีการเข้ามาเป็นสมาชิกที่นี่ นอกจากนี้เราจะมีการคัดเลือกจากสมาชิกด้วยนะคะว่าผู้ใดเนี่ยไม่เคยมีปัญหาใดๆเลยกับผู้บริโภครวมถึงนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะทำให้ Buy with Confidence เราเนี่ยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวแล้วก็ของผู้คนในสังคม อีกสิ่งหนึ่งก็คือท่านจะได้เพิ่มยอดขายของท่านด้วยรวมถึงขณะนี้บางทีท่านจะเห็นว่าพวกผู้คนนักท่องเที่ยวจะเป็นหน้าตาของอาเซียนหน้าตาเหมือนเราพอเราพูดกับท่านท่านจะใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาของท่านเองนะคะ ดังนั้นก็ขอเรียนให้ทราบเลยว่า Buy with Confidence เนี่ยก็จะทำให้เพิ่มการ ซื้อขายมากขึ้นอุตสาหกรรมอัญมณีก็จะมีความมั่งคั่งนะคะขอบคุณ
ได้ฟังความเห็นจากกูรูของเราไปแล้วน่าจะทำให้ท่านผู้ชมได้มุมมองแล้วก็ได้เห็นภาพรวมของธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับไทยมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วเราจะลากันด้วยเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ AEC ใน AEC Tips แล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า 19:30 น.ทาง TNN24 แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับในอาเซียนไปแล้วนะครับอุตสาหกรรมอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับในอาเซียนเนี่ยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ดีที่ทำให้เราพูดถึงความร่วมมือไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะในอาเซียน 10 ประเทศเท่านั้นนะครับแต่เวลานึกถึง Gems and Jewelry แล้วเนี่ยเราคงจะต้องนึกถึงไปไกลกว่าขอบเขตของอาเซียนและน่าจะต้องพูดถึงอาเซียนบวก 6 หรือที่เรานิยมเรียกกันใหม่ว่า RCEP นะครับ Regional Comprehensive Economic Partnership เพราะนั้นหมายถึงลูกค้าอีกจำนวนมหาศาลจากอินเดีย ซึ่งชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัญมณีชิ้นใหญ่ๆ เครื่องประดับทองคำชิ้นใหญ่ๆ และตอนนี้สินค้าไทยเราไปขายในอินเดียเยอะมากนะครับเราพูดถึงญี่ปุ่นที่นิยมเครื่องประดับไข่มุกนะครับเรากำลังพูดถึงออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งมีกำลังซื้อมหาศาลเรากำลังพูดถึงเกาหลีซึ่งมีกำลังซื้อมหาศาลเพราะนั้นทำยังไงถึงจะใช้ความได้เปรียบจากการที่อาเซียนมีความร่วมมือทางการค้ากับประเทศเหล่านี้อยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับประเด็นต่อไปที่มีความสำคัญรองลงมาก็คือแล้ว position ของประเทศไทยเราในเรื่องอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับอยู่ที่ตรงไหนนะครับแน่นอนว่า Bangkok Gems and Jewelry Fair เนี่ยถูกบรรจุอยู่ในปฏิทินของการแสดงเทรดโชว์เรื่องเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า Position ของ Bangkok Gems and Jewelry Fair คือที่ที่ Jeweler ทั้งโลกเดินทางเข้ามาไม่ใช่เพื่อดีไซน์ เพราะถ้าเขาต้องการดีไซน์เขาไปบาเซลเขาไปวิเชนซานะครับ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการพลอยสี เขาต้องการทับทิม เขาต้องการ ไพลิน เขาต้องการ Color Stone เขาจะมาที่ประเทศไทย และแน่นอนคู่แข่งของประเทศไทยก็คือฮ่องกง Jewelry and Gems Fair ซึ่งจัดในช่วงเวลาเดียวกันของปีปฏิทินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น position ของฮ่องกงคือเพชร position ของประเทศไทยคือ color stone ดังนั้นคำถามที่สำคัญก็คือ แล้วใครล่ะที่จะเป็นคน set trend ใครล่ะที่จะเป็นคน set lifestyle ให้ใส่เครื่องประดับประเภทไหนๆในปีนั้นๆนะครับ อย่างเช่นตลาดอินเดียซึ่งเป็นตลาดใหญ่มาก คนอินเดียชอบทองคำแต่บางปีก็ชอบพลอย บางปีก็ชอบทับทิม บางปีก็ชอบ หินสีนะครับ ประเทศไทยเราขึ้นชื่อมากเรื่องการหุงพลอยทำยังไงให้พลอยที่มีคุณภาพจากการพัฒนาคุณภาพเพิ่มขึ้นในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถขายได้ในตลาดโลกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญและคนไทยอาจจะลืมนึกไปในเวทีอาเซียนก็คือเรามักจะไปมุ่งแต่เฉพาะฝีมือของแรงงานในการเจียระไนในการทำเครื่องประดับนะครับ แต่อีกอันหนึงซึ่งเรามีศักยภาพมากด้วย แล้วก็เป็นที่ต้องการในตลาดอาเซียนด้วยก็คืออุปกรณ์แล้วก็ส่วนควบของอัญมณีต่างๆ นานา เช่น กล่องอัญมณี เรากลับพบว่าประเทศไทยเราเก่งมากในเรื่องกล่องอัญมณีนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งซึ่งทั่วโลกกำลังต้องการสินค้านี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมุมคิดไม่ใช่แค่มองแต่เฉพาะตัวอัญมณีตัวเครื่องประดับ แต่มองถึง อุปกรณ์ส่วนควบอย่างเช่นเครื่องมือในการเจียระไนน้ำยาล้างพลอย กระบวนการล้างเพชรพลอย หรือแม้แต่กล่องเครื่องประดับ ก็คือโอกาสทางธุรกิจสำหรับประเทศไทยและของอาเซียนครับ